เป็นไงบ้าง
บอกได้คำเดียวเลยว่า เผ็ด ทำไมกินน่ะ
ฮะ
ทำไมกินน่ะ
ไม่เลิกค่ำจังวันนี้
ฮะ
ทำไมเลิกค่ำจัง
ภารกิจเยอะอะ
โอ้ย
งานเยอะอะ
ทำยำไข่ต้ม
อยากกินแล้วอ่ะ
นี่กำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยไข่ต้มก็เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ทำน้ำยำแป๊บนึง เดี๋ยวใส่ต้นหอมไปนะ
โอ้ไม่น่านิดแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่น่านิดสำหรับคนไม่กินผักนะ
เนท
นิดหน่อยครับนั่งดูทีวีไม่ใช่
วันนี้แม่จะทำยำไข่ต้มกับ
ว้า
ต้มยำหมูสับ
โอ้ เลิศเนาะ
อืมก็ราดลงไป
อืม
ยำ เรียบร้อย เป็นไหล
อืม
เป็นตะแซ่บบอ
น่ากินมาก
น่ากินไหม
อืม
เดี๋ยวนะอย่ายังกินไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
รอไม่ได้ทำอะไรอย่างยังไม่ลืม
ต้นยันต้มยำหมูสับ
เออเออเออเดี๋ยวแม่ทำต้มยำหมูสับแป๊บนึง
ข้อหากะว่าตะกี้ลืมละ
ติดตามต่อด้วยหมูสับต้มยำ
ต้มยำหมูสับ
ใช่แม่ก็จะทำ เขาเรียกอะไรต้มหมูสับก่อนนะ
อือฮึ
ก็ปรุงด้วยน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำปลา
น้ำปลาว้าว
จริงเขาต้องมีอะไรนะ
นี่อะไร
ถั่วคั่วแต่แม่ไม่มีแม่ก็ไม่ใส่
อ๋อ แล้วใส่อะไร
พริกผงเข้าไป
พริกผง
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันเผ็ดแล้วก็ตามด้วย
ทำไม
ต้นหอม
ว้าวต้นหอม
ชิมแล้วกันนะ อันนี้เอาไปเป็นน้ำสูตร
อ๋อนี่คือน้ำสูตร
เสร็จ ใช่น้ำสด ชิมกัน
เป็นไง นัวเลิฟ
นัวนัวแล้วก็บีบน้ำมะนาวตามลงไปทีหลังค่ะ
อืม
อืม อืม
อืม
คนอีกครั้งหนึ่ง
ไหนหมูอ๋ออยู่นี่
เนี่ยหมุยเนี่ย ความผิดพลาดเราก็คือไม่มี
เป็นไง
โอ้โห อร่อยเลิศ
เลิศ
ไป
ไป
อ่ะพูดพร้อมกันเลยไปกินข้าวอะไรนี้
เอ้าคือว่าแล้วแล้วเฮ็ดหยังอีกบาดนี้
แม่เสียดายผักบุ้ง
โอ้
ผัดผักบุ้งกับลูกแป๊บนึงนิดเดียวนิดเดียว
ก็เลยได้พัด
หิวบอก
เติมนึง
ใกล้ละใกล้ละใกล้สุกละ
จะไปอดใจรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวได้กินค่ะ ไปตักข้าวรอเลยไป ไปตักข้าวรอเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ผัดผักบุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ เอาไข่ไปให้หนูผัดผักบุ้งมาตรงนี้ นี่ อ่ะ กินเลย
อือหือ
กินผัดผักบุ้งกับหนูอ่ะ อืม
เลยเหรอ
อ่ะฮะ
แซ่บบ่
ค่ะอร่อย
อืม
ชิมผัดผักบุ้งมั้ย
ชิมยำไข่ต้ม
โอ้ จะเอาคำเดียวเลยเหรอ
อืม
ไหวเหรอ คนนี้ถึงกับตะลึงหัวจนฟู <laughs> ตะลึงจนหัวฟู
อืม
เป็นไงยำไข่ต้มฝีมือแม่
อร่อยนะ
ใช่ไหม บอกแล้ว
นี่แก้มแก้มกับแก้ม
ไม่ใช่กับแคม
อ๋อ
น้ำซุป
อืม
เผ็ดเหรอ
อ๋อ มีแต่อะไรเผ็ดๆได้มันเนี่ย